มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การให้ทาน นะ พระองค์ตรัสว่าเนี่ยไม่ควรห้ามผู้อื่น นะที่กำลังจะให้ทานนะ นะวัชชะ นะผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งกำลังจะให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็น อมิตร คือไม่ใช่มิตร นะการห้ามอย่างนั้นนะ จะเป็นผู้ทำอันตรายต่อสามสิ่งด้วยกัน สามสิ่งคืออะไรสามสิ่งก็คือหนึ่ง นะทำอันตรายต่อบุญของผู้ให้ นะ สองทำอันตรายต่อลาภของผู้รับ สามตัวเองก็ขุดรากตัวเองเนี่ยกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรก นะ วัชชะนะผู้ที่ห้ามผู้อื่นให้ทานชื่อว่าเป็นอมิตร ทำอันตรายสามสิ่ง ดังนี้นะ วัชชะนะเราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่าผู้ใดเนี่ยเทเศษน้ำล้างหม้อ หรือน้ำล้างชามก็ตามเนี่ยลงในหลุมน้ำคลำ หรือทางน้ำโสโครกเนี่ยซึ่งในน้ำนั้นนะยังมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ในนั้นอาศัยอยู่ในนั้น นะ โดยคิดว่าสัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังกล่าวว่านั่นเป็นทางมาแห่งบุญ นับ อะไรกับการที่จะให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกันนะ อีกอย่างหนึ่งเรากล่าวว่าทานที่ให้แก่ผู้มีศีลเป็นทานมีผลมาก นะทานให้แก่ผู้ทุศีลหาเป็นเช่นนั้นไม่นะ และผู้มีศีลนั้นเป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้าและประกอบอยู่ด้วยองค์ห้า เป็นอย่างไรก็คือละสิ่งที่เรียกว่า ละ กามฉันทะนะละพยาบาทนะละถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะและก็ละวิจิกิจฉาเนี่ย ประกอบด้วยองค์ห้าคือประกอบด้วยนะศีล ชั้นอเสขะประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอเสขะและประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสขะ นะ ประกอบด้วยกองวิมุตติชั้นอเสขะและก็ประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะชั้นอเสขะ เนี่ยเรากล่าวว่าทานที่ให้กับบุคคลผู้ละองค์ห้าและประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้ นะ มีผลมากดังนี้ นะนี่คือเรื่องของการให้ทาน นะ ตอนนี้การให้ทานนั้นนะยังมีอีกนัยยะหนึ่งนะมันจะประกอบด้วยองค์สามประการนะสามประการคืออะไร คือหนึ่งผู้ให้ นะสองทานที่ให้ สามผู้รับ นะ หนึ่งผู้ให้หมายถึงอะไรผู้ให้ต้องเป็นผู้ที่มีศีล นะมีธรรมนะสองทานที่ให้ต้องเป็นทานที่ได้มาด้วยความสุจริตนะและสามผู้รับนะผู้รับจะต้องมีศีลมีธรรมนะ สามองค์ประกอบเนี่ยเมื่อมารวมกันทั้งผู้ให้ทั้งทาน ทั้งผู้รับนะ อานิสงส์ที่จะเกิดจากการให้ทานนั้นก็จะเป็นอานิสงส์นะที่มีมาก นะเพราะฉะนั้น การที่เราจะให้ทาน เราต้องเป็นผู้มีศีล และตัวทานที่จะนำไปให้ต้องได้มาด้วยความสุจริต และผู้รับนะต้องมีศีลมีธรรมนะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไป และที่สำคัญนะให้กดติดตามด้วยครับ